รถอีแต๋น6ล้อดัม ของร้านอนันต์การช่างรุ่นนี้ เป็นรถอีแต๋น6ล้อดัม ขนาดน้ำหนักบรรทุกได้ ทั้งหมดกี่ตัน10 ตัน ช่วงล่างเป็นช่วงล่างของ Isuzu 110 ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็น Isuzu หรือ Toyota ถ่ายเอาเลย อะไรทุกชิ้นเป็นอะไรจากของเชียงกง ทุกชิ้นไม่ดัดแปลง เช็คสภาพความพร้อม ก่อนทำการผลิตใส่รถให้ลูกค้าทุกคัน ถ่ายแล้วก็เลื่อนไปก่อน เกียร์ล่ะ
มืด
ตัวนี้สามารถสตาร์ทระบบไฟฟ้า ได้ ระบบไฟส่องสัญญาณจราจร มีครบ ทั้งซ้ายทั้งขวา ยาง เป็นยาง700ขอบ16ยางหน้า700ยางหลัง750ขอบ16พวงมาลัย
เอามาเกียร์ใช่ไหม
แหนบเป็นแหนบ ขนาด7 เซน เกียร์เป็นเกียร์
โตโยต้า
โตโยต้า 2L 3L ดัมตัวนี้จะใช้ดัมเป็นตัวดัม4 ตันนะคะถ่ายตัวดัม
ดัม
ได้ดัมเนี่ย
โอ้ยมันต้องยกขึ้นเดี๋ยวยกขึ้นให้
เบรกตัวนี้ใช้เป็นเบรก
เป็น
น้ำมัน
ครับ
เป็นเบรกน้ำมันนะคะตัวนี้เบรกน้ำมัน4 ล้อ
คือนี่คือถ่ายให้ดูช่วงล่างได้
อ
นี่คือัถ่ายให้ดูช่วงระบบช่วงล่าง
นนี้คือถ่ายระบบช่วงล่างนะคะตัวนี้ถ่าย
แค่นั้นเลย ยกเดี๋ยวจะยกดัมให้ดูครับ
เดี๋ยวจะยกดัมโชว์นะคะ
บอกให้แมวสตาร์ทเครื่องนู่น
แมวสตาร์ทเครื่องให้พี่หน่อยแมว
เดินหนังมาอีกปะ
พอ
เอา
ได้
สตาร์ทดิ
เดินสตาร์ทได้
สตาร์ทมา ถ่ายตอนแมวสตาร์ท
โอ้
สตาร์ท
แบตไม่มี
อ้าว
เดี๋ยวมันพูดไปงานเข้าบ้าน
<laughs> งูยังไง
แต่ตาดูยังวะ
จะสตาร์ทได้ระบบไฟฟ้า นี่เดี๋ยวจะยกดัมให้ดูนะคะ มันกี่นาทีแล้วฟ้า
สี่
ฟ้าทำอย่างนี้ฟ้า
เราก็เห็นคน
ไปเดินเข้าไปถ่าย
แล้วก็พูด
ไอตัวกระบอกดัมตัวรุ่นนี้เป็นดัม4 ตันนะคะ สามารถยก ดัมได้
แค่นั้น เป็นอะไรเยอะๆจบเดี๋ยวก็จบที่
แมว